สวัสดีครับ คุณผู้ฟังเคยสังเกตยางลบก้อนเล็ก ๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันไหมครับ ของง่ายๆแบบนี้เนี่ยเคยสงสัยกันไหมครับว่า เออมันมีที่มาที่ไปยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องราวของยางลบ จากข้อมูลที่เราไปหามา มาดูกันว่าจากจุดเริ่มต้นง่าย ๆ เนี่ย มันกลายเป็นเครื่องมือที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้ได้ยังไงครับ
สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวมากแต่น่าสนใจจริง ๆ นะคะ คือก่อนที่เราจะมียางลบแบบปัจจุบันเนี่ยค่ะ ย้อนไปนานเหมือนกันนะ หลายร้อยปีก่อน วิธีที่คนเอ่อสมัยนั้นนิยมใช้กันโดยเฉพาะในยุโรปนะคะ คือเขาใช้เศษขนมปังค่ะ ขนมปังขาวนุ่มๆที่ไม่มีขอบเนี่ยค่ะ มาถู
ฮะ ขนมปัง ขนมปังเลยเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ ขนมปัง
โอ้โห นึกภาพตามแล้วมันคงจะแบบเอ่อเลอะเทอะน่าดูเลยนะครับนั่น แล้วมันมีข้อจำกัดเยอะไหมครับแบบนั้น
เยอะเลยค่ะ หลักๆก็คือมันแห้งเร็วมาก พอแห้งปุ๊บก็แข็งใช้ไม่ได้แล้วค่ะ แถมยังทิ้งเศษขนมปังไว้เอ่อเต็มไปหมดเลย บางทีเขาก็ลองใช้อย่างอื่นนะคะ อย่างแบบหนัง หรือว่าขี้ผึ้งหินทรายก็มี แต่ก็อืมยังไม่มีอะไรที่มัน work จริง ๆ ค่ะ จนกระทั่งเอ่อศตวรรษที่ สิบแปด นั่นแหละค่ะ ถึงเริ่มมีการค้นพบวัสดุที่แบบเปลี่ยนไปเลย
อ๋อ จุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ตรงนั้นนี่เอง เกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ก็คือในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ มีเรื่องบังเอิญที่น่าสนใจมาก คือโจเซฟ พริสลีย์ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ คนที่เขาค้นพบออกซิเจนนะคะ
อ๋อ ครับครับคนดังเลย
ใช่ค่ะ ท่านก็สังเกตเห็นว่ามียางไม้อย่างหนึ่งมาจากอเมริกาใต้ ที่เราเรียกว่ายางพารานี่แหละ มันมีคุณสมบัติแปลกๆ คือมันเอ่อถูออกรอยดินสอได้ดีมากคำว่า rubber ที่แปลว่ายางลบก็มาจากคำว่า rub ที่แปลว่าถูนี่เองค่ะ
โห น่าทึ่งเลยนะครับ คือคนที่กำลังศึกษาเรื่องอากาศ เรื่องออกซิเจน ดันมาเจอวิธีลบรอยดินสอโดยบังเอิญ แสดงว่านวัตกรรมนี้มันเกิดได้จากเอ่อมุมที่เราคาดไม่ถึงจริง ๆ นะครับ แล้วแล้วมีใครเอาไอเดียนี้ไปทำต่อไหมครับ
มีค่ะ ในปีเดียวกันเลยค่ะ มีนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษอีกคน ชื่อเอ็ดเวิร์ดแนน เขาก็เริ่มผลิตยางลบก้อนจากยางธรรมชาตินี่แหละ ออกขายเป็นครั้งแรกเลย ก็ถือว่าเป็นยางลบเชิงพาณิชย์รุ่นแรก ๆ เลยนะคะ แต่ว่าเอ่อถึงจะดีกว่าขนมปังเยอะนะคะ ยางธรรมชาติยุคนั้นก็มีปัญหาอยู่ค่ะ ทั้งเรื่องความทนทาน แบบบางทีก็เน่า หรือว่าเหนียวติดกระดาษเวลาอากาศร้อนๆนะคะ
อ๋อ ครับครับ คือแก้ปัญหาเก่าได้แต่ก็เจอปัญหาใหม่อยู่ดี แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นจุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้ยางลบมันใช้ดีขึ้นมา แพร่หลายขึ้น
จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่จริง ๆ คือการค้นพบกระบวนการที่เรียกว่า vulcanization ค่ะ vulcanization ในปี หนึ่ง แปดร้อยสามสิบเก้า โดยชาลส์กูดเยียร์ค่ะ เขาค้นพบว่าการนำยางดิบมาผสมกับกำมะถันแล้วก็ให้ความร้อน จะทำให้ยางเนี่ย อืม คุณสมบัติดีขึ้นแบบมาก ๆ เลยค่ะ คือทั้งแข็งแรงขึ้น ยืดหยุ่น ทนอากาศได้ดีขึ้น ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนเดิม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไอ้ความไม่สมบูรณ์แบบของยางยุคแรก ๆ มันก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาต่อยอดจนเจอ vulcanization นี่เอง เปลี่ยนยางดิบธรรมดาธรรมดาให้เป็นวัสดุที่แบบ โอ้โห ทนทานใช้งานได้จริง
ถูกต้องเลยค่ะ vulcanization นี่คือปฏิวัติวงการยางเลยจริง ๆ ทำให้ยางลบมีประสิทธิภาพดีขึ้นเยอะ แล้วก็กลายเป็นของใช้จำเป็นไปเลย แล้วต่อมานะคะ ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ก็มีคนหัวใสอีกค่ะ ชื่อไฮเมนลิปแมนเขาคิดเอาเอ่อยางลบเนี่ยไปติดไว้ที่ปลายดินสอเลย
โอ้ยเดียนิสิตยากเลยครับ เรียบง่ายแต่แบบฉลาดมาก ถึงแม้ผมจะได้ยินมาว่าสิทธิบัตรเขามีปัญหาถูกยกเลิกไป แต่ไอเดียดินสอติดยางลบเนี่ย โอ้โห มันฮิตมาก กลายเป็นมาตรฐานที่เราเห็นกันทุกวันนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ จากนั้นวัสดุที่ใช้ทำยางลบก็พัฒนาไปอีกนะคะ มีการนำยางสังเคราะห์เข้ามาใช้อย่างเช่น เอส บี อาร์ หรือสไตลีนบิวทาไดอีน อันนี้เป็นยางสังเคราะห์ที่พัฒนามาเพื่อลดต้นทุนด้วยส่วนหนึ่ง แต่ที่นิยมมาก ๆ เลยในปัจจุบันก็คือยางลบที่ทำจาก พี วี ซี ค่ะ หรือ Polyvinyl Chloride ที่เราเฮเรียกกันติดปากว่ายางลบพลาสติกนั่นแหละค่ะ
อ๋ออ๋อพวกก้อนขาวๆสีๆที่เราใช้กันทั่วไปนี่เอง แล้วข้อดีของมันคืออะไรครับ นอกจากเรื่องราคาถูกลง
ข้อดีหลักๆของ พี วี ซี เลยก็คือมันลบสะอาดกว่าค่ะ ไม่ค่อยทิ้งคราบดำหรือว่าขุยยางลบไว้เยอะเท่าแบบยางธรรมชาติรุ่นเก่าๆ แล้วก็เอ่อสามารถผลิตให้มีรูปทรงมีสีสันลวดลายได้หลากหลายมากๆ ก็เลยตอบโจทย์คนใช้ได้กว้างขึ้นค่ะ แต่ก็อืมก็มีข้อสังเกตเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอยู่บ้างนะคะ ในการผลิตการย่อยสลายเหมือนพลาสติกทั่วไปนะคะ
ครับผม นอกจากยางลบ พี วี ซี ทั่วไปแล้วเนี่ย ปัจจุบันเห็นว่ามันมียางลบแบบพิเศษพิเศษด้วยใช่ไหมครับ ที่ออกแบบมาเฉพาะทางเลย
ใช่ค่ะ มีเยอะเลยค่ะ อย่างเช่นยางลบสำหรับงานศิลปะที่เรียกว่าอาร์ตกัม อันนั้นเนื้อจะนุ่มมาก ไม่ทำลายผิวกระดาษที่บอบบาง หรือว่ายางลบแบบนวดได้อะค่ะ kneaded eraser ที่ศิลปินชอบใช้กัน
อ๋อ ที่มันปั้นๆได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปั้นเป็นรูปทรงต่างๆได้ เอาไว้ซับผงถ่าน ผงแกรไฟต์ออกแบบนุ่มนวลไม่ทิ้งขุยเลยค่ะ
แล้วที่เห็นมีแบบไฮเทคเทคหน่อยยางลบไฟฟ้า อันนี้น่าสนใจมากครับ มันทำงานยังไงครับ
อ๋อยางลบไฟฟ้า อันนั้นจะใช้มอเตอร์เล็กๆ ค่ะ หมุนหัวยางลบ ทำให้ลบได้เร็ว แล้วก็แม่นยำมากในพื้นที่เล็กๆ เหมาะกับงานที่แบบต้องการความละเอียดสูงๆ อย่างงานเขียนแบบหรืองานวาดภาพประกอบค่ะ นอกจากนี้ด้วยความที่คนใส่ใจเรื่องสุขภาพ เรื่องสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นนะคะ ก็มียางลบที่เอ่อปลอดสาร พี วี ซี แล้วก็สารพาทาเลตซึ่งพาทาเลตเนี่ยเป็นสารเคมีที่ช่วยให้พลาสติกนุ่ม แต่ก็มีข้อกังวลเรื่องสุขภาพ ก็มีออกมาเป็นทางเลือกด้วยค่ะ
ครับโอ้โหพัฒนาไปไกลจริง ๆ นะครับเนี่ย จากแค่ขนมปังมาเป็นยางธรรมชาติ ผ่านการค้นพบสำคัญอย่าง vulcanization จนมาถึงยุคยางสังเคราะห์ แล้วก็แตกไปเป็นแบบเฉพาะทางอีกเพียบเลย
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เครื่องมือที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆชิ้นนี้ กลับสะท้อนประวัติศาสตร์ความก้าวหน้าทางทางวิทยาศาสตร์ เคมี และก็นวัตกรรมการผลิตนะคะ ที่ค่อยๆทำให้ชีวิตประจำวันเราสะดวกสบายขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย แบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
จริงด้วยครับ พอฟังแบบนี้แล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่า นอกจากยางลบแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งของธรรมดาธรรมดารอบตัวเราอีกมากน้อยแค่ไหน ที่อาจจะมีประวัติศาสตร์ มีนวัตกรรมเจ๋งๆ ซ่อนอยู่ รอให้เราไปค้นพบเรื่องราวของมันนะครับเนี่ย